ทีมขายเราไม่มีเราสร้างได้แต่เราขายไม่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 เก่ง
อ๋อครับ
ก็ตรงนี้มันก็ขายหมดแล้วที่ขึ้นอยู่เนี่ย
อืมนี่นี่ถ้าถ้า search ก็จะเจอผมนี่ฮะโค้ชวัด
ครับ
search โค้ชวัดก็จะเจอเพราะผมเป็นโค้ชสอนด้านอสังหา
ครับ อ๋อครับผม
ก็เป็นที่ปรึกษาดูแลแล้วก็
ครับ
ช่วยอย่างเงี้ยเยอะณปัจจุบันนี้
อืม ครับครับครับ
นะครับ
ครับ
เห็นว่ามี
ตอนนี้ก็เหลือที่ที่ที่ทำอยู่อันนี้ด้านด้านด้านหน้าฮะ
อ๋อ
อันนี้ด้านหน้า
อันนี้สร้างแล้วเหรอฮะ
อันนี้อันนี้สร้างแล้วนี่นะอยู่อยู่ข้างหลังเนี่ยมองนี่มองเห็นอยู่ฮะ
อืมสร้างแล้ว
ครับครับครับ
ทีนี้ที่ว่ามีเป็นปัญหาณปัจจุบันคือเรื่องของขาย
ขายกับทุน
อ๋อขายขายกับทุน
เรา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 สร้างไว้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่า กี่ปีแล้วฮะที่นี่
ตรงนี้เหรอนะเมื่อแต่ปีห้าหกศูนย์นะ
ศูนย์ก็
หกศูนย์หกหนึ่งแล้วหกหนึ่งแล้วหกหนึ่งประมาณ
เจ็ดปี
เจ็ดปีแล้ว
บางคนยังไม่ได้มีที่ดินเลยเนี่ยนะไม่มีที่ดินเลยมันก็จะมาคุยเรื่องมีที่ ทำยังไงเพื่อขึ้นโครงการได้
อือฮึอือฮึ
นะครับ แล้วถ้าส่วนนี้เราทำไปแล้วก็จะมีส่วนของที่ปรึกษาการขายการตลาด
อ่า
อ่ารวมถึงเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเงินทุนต่างๆเนี่ยนะเราการขายการโอนกรรมสิทธิ์ต่างๆอืมหมายความว่า
อ่า อือฮึ อือฮึ
ยกตัวอย่างถ้าถ้าเราไม่มีทุนอ่าไม่มีทุนเนี่ยก็คืออยากจะได้ทุนต้องมามาไล่ดูว่าเรื่องของตัวที่ดินณปัจจุบัน
อือฮึ
เหลืออยู่กี่แปลงแล้วโฉนดไม่ได้ติดอะไรใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึอือฮึอือฮึ
อืม
ครับ
อันนี้พอแชร์ได้ไหมฮะเหลืออยู่กี่แปลงเลย
เอ่อ
ผมจะได้ พูดให้ฟัง